ทำไมไม่เลิกกับพี่กันไปก่อนวะ
จะเลิกให้โง่เหรอแกผัวรวยขนาดเนี้ยแถมไม่มีเวลาให้ด้วยฉันจะได้มีเวลาไปอยู่กับคนอื่นไง
แล้วพี่กันน่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแก
แกไม่เข้าใจหรอกว่าอยู่กับคนที่ไม่ได้รักแล้วอ่ะมันทรมานแค่ไหน
ฟ้าฉันรู้นะว่าแกแอบชอบปอนอยู่อ่ะแต่ไม่คิดว่า
พี่กันโทรมาฝากด้วยนะพวกแก
ตอบมาแหละ unsend แล้วก็ทำลายหลักฐาน
นี่ไก่ตุ๋นยาจีนร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่รสชาติดีมากเลย เพราะว่าร้านเนี้ยเป็นร้านของเพื่อนฉันเอง
อืม
ถูกปากพวกแกแน่นอน โอ๊ย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวพวกแกนั่งรอนก่อนนะ
ทำหน้าอมทุกข์อีกแล้วนะปีใหม่ทะเลาะกับผัวมาอีกสิ
ก็เออสิ ฉันรู้สึกคิดผิดมากเลยอะแกที่แต่งงานกับพี่กัน
แต่งงานกันยังไม่ถึงปีจะเบื่ออะไรกันเร็วขนาดนั้นล่ะ
เออแล้วทะเลาะอะไรกันไม่รู้ทุกวันเจอหน้านะก็มีแต่บอกเบื่อ
ก็เบื่ออะ
เออขอโทษที่มารับออเดอร์ช้าครับพอดีผมไปหลังร้านมา
ไม่เป็นไรหรอกมาก็ดีละนี่เพื่อนกันทั้งสองคนนี่ฟ้านุ่นปีใหม่
สวัสดีครับ
หนูโคตรเบื่อพี่เลยว่ะ
เออ ก็ดีแต่พูดแบบนี้แหละ ไม่คิดบ้างไงว่าพี่จะรู้สึกยังไงอ่ะ
พี่จะทำอะไรก็รีบไปทำเถอะไม่ต้องมายุ่งกับหนู
สวัสดีครับน้องฟ้า พี่ไปก่อนนะ
อารมณ์ดีอะไรนักหนาแกเปลี่ยนเร็วจังเลยนะเมื่อกี้ยังดูเครียดอยู่เลย
ฉันก็แค่หาเรื่องทะเลาะก่อนที่เขาจะออกไปทำงานก็แค่นั้นเองเขาจะได้ไม่สงสัย
หมายถึงแกก็แสดงเหมือนทำเป็นเขาไม่มีเวลาให้อย่างนั้นใช่ปะ
ใช่ฉันชอบตอนเวลาที่พี่กันไม่อยู่บ้านฉันจะได้มีเวลาอยู่กับปอนมากขึ้น
ปีใหม่นี่แกเอาจริงดิทำไมไม่เลิกกับพี่กันไปก่อนวะ
จะเลิกให้โง่เหรอแกผัวรวยขนาดเนี้ยแถมไม่มีเวลาให้ด้วยฉันจะได้มีเวลาไปอยู่กับคนอื่นไง
ฉันเตือนแกเพราะหวังดีมันไม่ดีทั้งกับพี่กันแล้วก็ปอนด้วย
แกไม่ต้องมาห่วงแทนฉันเลยฉันตกลงกับปอนและเขารับได้
แล้วพี่กันน่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแก
มันหมดความรักไปตั้งนานแล้วแหละทุกวันเนี้ยฉันโคตรอึดอัดเลยแกไม่เข้าใจหรอกว่าอยู่กับคนที่ไม่ได้รักแล้วอ่ะมันทรมานแค่ไหน
ไม่รักก็เลิกมันยากเหรอวะเป็นแบบเนี้ยฉันก็สงสารปอนนะ
ทำไมอิจฉาฉันเหรอฉันรู้นะว่าแกคิดยังไงกับปอนอะ แกเนี่ยสู้ฉันไม่ได้สักเรื่องเลยนะ ขนาดฉันมีผัวแล้วอะผู้ชายเขายังเลือกฉันเลย
นี่มันเรื่องจริงใช่ไหม
อืม ใช่ รู้แล้วก็เงียบด้วยล่ะ
ทำไมฉันต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้ด้วยวะ วันนั้นฉันไม่น่าให้แกสองคนมาเจอกันเลยอะ
เรื่องแบบนี้มันห้ามกันได้ที่ไหนอะ ปีใหม่
ฟ้า ฉันรู้นะว่าแกแอบชอบปอนอยู่อะ ตอนแรกฉันก็พามาแนะนำให้รู้จัก แต่ไม่คิดว่า
เดี๋ยวเขาไปนั่งกับเพื่อนก่อนนะ ฉันคงเลิกคบกับพวกแกไม่ได้แล้วสินะ ความลับเยอะ
เออขอโทษนะครับ ปีใหม่ ปอนมีเมนูใหม่มาด้วย ไปดูในครัวกันนะ
พี่กันโทรมา ฝากด้วยนะพวกแก
พูดไม่ถูกเลย อยู่ๆก็กลายเป็นพวกกลุ่มความลับซะงั้น ฉันปวดท้องอ่ะ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ตอบมาแหละ unsend แล้วก็ทำลายหลักฐาน
แน่ใจนะว่าวันนี้สามีคุณไม่กลับบ้าน
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกัน อีกสองสามวันหนุนถึงจะกลับมา
เออแล้วนี่ปีใหม่ไม่คิดจะเลิกกับสามีเหมือนตอนที่พูดไว้ใช่ไหม
ทำไมถามแบบนี้ล่ะคะ ไหนว่าเราตกลงกันแล้วไง
คือตอนแรกผมคิดจะเล่นๆนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกจริงแล้ว ปีใหม่ไม่อยากให้ผมเป็นตัวจริงบ้างเหรอ
เขาก็อยากจะจริงจังกับปอนนะ แต่ถ้าเขาเลิกกับพี่การไปอ่ะ แล้วใครจะเลี้ยงเขาล่ะ
ผมไง ผมก็ดูแลปีใหม่ได้ ปีใหม่จะคิดมากทำไม ที่ปีใหม่มีผมเนี่ย เป็นเพราะว่าปีใหม่ไม่รักแฟนปีใหม่แล้วไม่ใช่หรอ
มันมีอะไรมากกว่านั้นนะปอน ปอนสามารถดูแลเขาได้ แต่พี่กันน่ะมีเงินมากกว่าปอนหลายเท่าเลยนะ
ผมคิดว่าปีใหม่ตามหาความรักซะอีก
เขารักปอนนะ ไม่เคยรักใครแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่า เขาเลิกกับพี่กันไม่ได้จริงๆอะ
ผมก็รักปีใหม่นะ ผมไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว
ปอนเขาก็นึกว่าเราเข้าใจกันแล้วซะอีก
เฮ้ย นี่แกเป็นใครวะ ปีใหม่ นี่เธอพาผู้ชายเข้าบ้านเหรอ
พี่กัน
แก
คุณใจเย็นก่อนครับ
อะไรกันอะพี่กันจะทำร้ายแฟนฟ้าเหรอ
เออใช่ค่ะ ปอนเป็นแฟนฟ้าค่ะพี่กัน
ฟ้าออกไปข้างนอกแค่แป๊บเดียวเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผมเข้าใจผิด
ไม่เป็นไรครับ ผมมาที่นี่กับฟ้า คุณปีใหม่ชวนผมคุยเล่นเฉยๆครับ
ผมขอโทษอีกครั้งนะครับ ผมใจร้อนไปหน่อย
พี่กันเขาห่วงแฟนเขามากอะแล้วเขาก็รักแฟนเขาด้วย ใช่ไหมปีใหม่
ฟ้า แกก็พูดไปเรื่อย คุณปอนคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้
ครับ ผมไม่คิดมากหรอก งั้นเดี๋ยวผมลานะครับ
นี่ฟ้าเขามีแฟนตั้งแต่ตอนไหนอะ
พี่จะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะ พี่ทำแต่งานนี่ แล้วนี่ไหนบอกกลับวันอาทิตย์ไง
ก็ไหนบอกให้พี่รีบกลับมา เพราะว่ามีเซอร์ไพรส์ไง กลับมาก็ตกใจเลยนึกว่าเซอร์ไพรส์เรื่องเนี้ย
ฮะ ใครบอกมีสะใภ้หนูเหรอคะ
นี่ไง ก็ปีใหม่ส่งข้อความหาพี่เอง
รีบกลับมาได้ไหมคะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้
พี่ก็กลับมาแล้ว อุตส่าห์รีบเคลียร์งานเพื่อปีใหม่เลยนะ
ถ้าเมื่อวานแกไม่ได้ฟ้าช่วยไว้นะ ป่านเนี้ยคงถูกยิงตายไปแล้ว คิดได้บ้างยังล่ะ
ไม่รู้ดิวะ คือฉันยังสับสนอยู่เลยอ่ะ ฉันกับปีใหม่คบกันมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ
เอ่อ ร้านนี้เหรอคะที่พี่บอกจะพาหนูมา
ใช่ครับ ร้านเนี้ยฟ้าแนะนำมา เขาบอกว่าเป็นร้านของแฟนเขา
ฮะ ฟ้าเหรอ
อืม อ่ะ นู่นไง ไปไปนั่งกับเพื่อนดีกว่า สวัสดีครับทุกคน ฟ้า พี่พาปีใหม่มาแล้วนะ บอกแฟนฟ้าจัดให้สุดฝีมือเลย
โอ้ยปีใหม่ ฉันลืมไปแกคงไม่เคยมาร้านนี้ใช่นะ ร้านเนี้ยเลิศมากเดี๋ยวฉันแนะนำเมนูให้
ปีใหม่ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
อะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปในครัวก่อนนะครับ
โอ้ยฟ้าฉันลืมไปฉันต้องไปธนาคารน่ะฉันขอตัวก่อนนะ สวัสดีค่ะ
พี่กันนี่น่ารักจังเลยนะคะ เอาใจใส่ปีใหม่ดีจัง
พี่ก็ชดเชยก่อนหน้านี้แหละ ยังไงก็ขอบคุณฟ้านะ ที่ฟ้าแนะนำว่าพี่ต้องทำยังไง
ที่ผ่านมาปีใหม่เขาก็แค่น้อยใจที่พี่ไม่มีเวลาให้ เขาคิดว่าพี่ไม่รัก
ทำไมพี่จะไม่รักล่ะ ก็แค่แสดงออกไม่เก่ง แต่พอฟ้ามาเตือนอ่ะ พี่ก็คิดได้
ฟ้าก็แค่สงสารปีใหม่อะค่ะ เดี๋ยวไปมีคนอื่นแล้วจะซวยเอา อ๋อ ฟ้าล้อเล่นนะคะ ที่จริงอะปีใหม่เขารักพี่จะตาย
จริงเหรอ แล้วปีใหม่เขาพูดถึงพี่ว่ายังไงบ้างอ่ะ
มันหมดความรักไปตั้งนานแล้วแหละ ทุกวันเนี้ยฉันโคตรอึดอัดเลย แกไม่เข้าใจหรอกว่าอยู่กับคนที่ไม่ได้รักแล้วอ่ะมันทรมานแค่ไหน
ปีใหม่เขาบอกว่าเขาดีใจที่มีแฟนแบบพี่ แต่แค่อยากให้มีเวลาให้แล้วก็ใส่ใจมากกว่านี้ค่ะ
ปอน ทำไมต้องเมินกันด้วยล่ะ
ตอนให้ผมทำไงหรอ คุณพาสามีคุณมาทั้งคนแบบเนี้ย ก็รักกันดีแล้วนี่
ไม่ใช่แบบนั้นคือเขา ฟ้า นี่แกเป็นคน
ทางนี้ค่ะพี่กันห้องน้ำทางนี้ ปอนคะ ยังไม่ไปทำอาหารอีกเหรอ เดี๋ยวสองคนนี้ก็รอนานหรอกไปเดี๋ยวฟ้าไปช่วย ปอน ฟ้าเข้าใจปอนนะ ฟ้าอยากบอกเรื่องนี้กับปอนตั้งนานแล้ว ปีใหม่เขาไม่เลิกกับแฟนเขาหรอก ที่เขามีปอนปีใหม่ก็แค่เหงา ไม่ได้คิดจริงจัง ฟ้าเตือนด้วยความหวังดีนะ ปอนเป็นคนดีนะ ทำไมต้องไม่เป็นตัวสำรองของใครด้วย
ปีใหม่ครับ วันนี้ไปดูโทรศัพท์กัน อยากได้เครื่องใหม่ไม่ใช่เหรอ
ไปอีกแล้ว พี่นี่ชวนหนูออกข้างนอกบ้านทุกวันเลยนะ
ก็พี่อยากชดเชยให้ปีใหม่นี้ ตอนเนี้ยทุกอย่างมันลงตัวแล้ว พี่จะได้มีเวลาอยู่กับปีใหม่ไง
แต่หนูก็ไม่คิดว่าพี่จะมาเอาใจหนูขนาดเนี้ย
พี่ก็เพิ่งเข้าใจความรู้สึกหนู ต้องขอบคุณฟ้านะ ที่ทำให้รู้ว่าหนูอะรักและอดทนมากแค่ไหน
ฟ้า ฟ้าพูดอะไรเหรอคะ
ฟ้าบอกว่าให้พี่ดูแลใส่ใจปีใหม่ให้ดี เพราะถ้าพี่มัวแต่ทำงานอ่ะ ปีใหม่จะแอบไปมีกิ๊ก
แล้วถ้าเกิดหนูมีคนอื่นจริงๆ พี่จะว่ายังไงอะคะ
พี่ว่าพี่ก็คงรับไม่ได้หรอก ถึงที่ผ่านมาเราจะทะเลาะกันบ่อยอะแต่พี่ก็ไม่เคยคิดจะเลิกกับหนูเลยนะ ถ้าหนูไม่รักพี่แล้วอ่ะก็บอกนะ อย่าให้พี่รู้เอง เพราะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะอดใจไม่จับปืนได้หรือเปล่า
ฟ้าทำไมแกทำแบบนี้อ่ะ
อะไรของแกปีใหม่
ทั้งหมดคือแผนของแกใช่ไหมแกวางแผนไว้ทั้งหมดแต่แรก ปอนปอนรู้ไหมเนี่ยว่าฟ้ามันวางแผนให้เราเลิกกันน่ะ
ปีใหม่พูดเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสิฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แกรู้ว่าปอนคบกับฉันทำไมแกถึงไม่บอกพี่กันว่าฉันรักเขาจะเป็นจะตายแกรู้ไหมว่าฉันโคตรอึดอัดเลยอะ
ถ้าแกไม่รู้สึกอะไรแล้วว่าทำไมแกไม่เลิกกับพี่กันไปล่ะ
มาเดือแกไม่รู้หรอกว่าฉันทนอยู่กับเขาเพราะอะไรอะ
จะพูดให้มากมายทำไม เหตุผลที่ยังไม่ออกมาก็เพราะยังรู้สึกไง
ไม่ใช่แบบนั้นนะปอนเขาไม่ได้รักพี่กันแล้วจริงๆอะฟ้าแกทำแบบนี้ได้ไงวะ
ฉันก็แค่ทำสิ่งที่ถูกต้องแกเลิกพูดมากเถอะยิ่งพูดยิ่งเห็นแก่ตัว
ใช่แกไม่เห็นแก่ตัวแกไม่รักพี่กันแล้วอะทำไมแกไม่บอกเลยเขาไปล่ะจะปล่อยให้ปอนเป็นชู้อยู่ทำไม
ถ้าเลือกได้ผมก็ไม่อยากเป็นชู้ ตอนนี้ผมเจอตัวจริงแล้ว
แต่เขาไม่ได้รักพี่กันแล้วไงปอน
งั้นแกก็ออกมาใช้ชีวิตเองจะได้กล้าเลิกกับเขาสักทีเอาไหมล่ะ
เลิกก็โง่ดิแกนี่มันทำให้ฉันเสียเรื่องหมดฉันก็อยู่ของฉันดีๆนะ
พอเถอะปีใหม่ที่ผ่านมาปอนก็ละอายใจพอแล้ว เราจบกันเถอะ
ทุกอย่างมันกำลังจะไปได้ดีอ่ะแกจะยอมทำมันพังเหรอปีใหม่
ฟ้าต้องหาที่ทำพังอ่ะ
แกนั่นแหละที่ทำตัวเอง
สวัสดีครับทุกคน ขอโทษทีนะครับที่มาช้า
นี่แกโทรบอกพี่กันเหรอ
ไม่ใช่ฟ้าหรอกฉันโทรไปบอกเอง
ขอบคุณนะมะเดื่อที่โทรมาชวนพี่ปาร์ตี้วันเนี้ย
เอองั้นเรามาปาร์ตี้กันเถอะค่ะ
ไปมาไม่เห็นชวนพี่เลย
ไม่รู้ว่าพี่ว่างหรือเปล่าไง
แหม ดูสองคนนี้สิ น่ารักกันเชียว